หนูนอนหลับเพิ่งเลิกงานมาสั่นว่า หน้าผากจะเพิ่งเถิกแห้งแท้ จักจะว่าจักมันก็เถิกมันก็หักอย่าเถิกอย่าเถิกหลายอย่าเถิกหลายมีคนทวงไฟร้านเนี่ยอย่าเถิกหลาย
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับทางป้าไทยบ้านแล้วก็ทาง เพื่อนนะครับ ก็คือ
จ้าเพื่อน
ย่าอาชิโกกอกเป็นยังไงเนาะอาหารสำหรับเย็นวันนี้ครับผม
วันนี้นะคะ แม่พีแกงเห็ด แล้วก็จะมีแกงเห็ดป่นเห็ด ปิ้งปลาแดก จำแจ่วปกๆแล้วก็นึ่ง ต้นกระเจียวเพื่อน
เขาเรียกอะไรย่างเห็ดด้วยนะมัน
โอ้โหมีปิ้งเห็ด
ปิ้งเห็ดปิ้ง เห็ดไข่
ปิ้งเห็ด
เห็ดโคนหรือเห็ดหรือบ้านคนไทยว่านะ
ครับผม
นั่นแหละ
ก็
ป่นเห็ดไข่
เออ
แกงเห็ดละโงก
ป่นเห็ดคายหนึ่งแกงเห็ดละโงกสอง
ปิ้งปลาแดก
แล้วก็ปลาแดกอีกตัวหนึ่ง
ปิ้งปลาแดกอีกสาม
แล้วก็นึ่งดอกกระเจียว
นึ่งดอกกระเจียว
จ้า
สี่
หน่อหรือเปล่า
ต้นกระเจียว
ต้น
เออต้น
นึ่
กระเจียว
กระเจียว
โอ
งต้นก้ระเจียว
โอ้เป็น
เป็นอาหารบ้านๆ
อืมครับผม
จ้า
อืมนี่ก็เป็นฝีมือของทางย่าอาชีกับทางป้าไทยบ้านเนาะ แล้วก็ในส่วนของแม่พีเนาะ
แม่พีด้วยแม่พีก็ทำ
เออครับผม
ย่าก็เป็นกับหานี่แหละนะคะร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผม
ช่วยกันทำค่ะแม่ครัวเบื้องหลัง
อืม
ของ เบื้องหลัง
เมนูที่ลุงช่างกับป้าสวนผักเพิ่นชอบที่สุดนี่คืออะไร
แกงเห็ด
อ๋อ
ป้าก็จะชอบป่นเห็ดไข่ ลุงช่างก็จะชอบ แจ่วหัวโปกเป็นหลัก
ครับผม
ค่ะแล้วก็นี่แหละนึ่งขานึ่งอะไรนี่แหละป้าลุงชอบแล้วก็ วันนี้ก็จะปิ้งปลาทูด้วยเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าอยากกินปิ้งปลาทูอยากกินปิ้งปลาทูวันนี้จัดให้ค่ะ
ครับผม
จ้า
วิธีการแกงเห็ด ที่สูตรของ
อร่อย อร่อยภูไทย
ย่าอาชิที่แกงให้ทาง ป้าสวนผักกับทางลุงช่างนี่ วิธีการทำนี่คือทำแบบไหนครับ
ใส่ปลาแดกนัว เข้มเข้มสักหน่อย เผ็ดเผ็ดในสักหน่อย
แดกนัว
ปลาแดกนัว
หลังจากที่เราล้างเห็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เอามาแกงตำแจ่ว
เราก็เอามาแกงคือต้มน้ำเนาะ
ต้มน้ำแกงเลย
แล้วก็มีเครื่องแกงนี้มีอะไรบ้างครับ
แจ่วเกลือผงชูรสปลาร้า แล้วก็ผักแมงลักลงตามสุดท้าย
แค่นี้เอง
แค่นี้เองค่ะไม่มีขั้นตอนยาก
อ๋อ ทีนี้ ในส่วนการที่เราเอาเห็ดลงนี่ใช้ระยะเวลานานไหมในการแกงเห็ด
อย่างน้อย30 นาที
30 นาทีเนาะ
จ้า
อ๋อครับผมอันนี้คือในส่วนของขั้นตอนการแกงเห็ดเนาะ
จ้า
นะครับผม อันนี้คือเมนูที่ลุงช่างกับป้าสวนผักเพิ่นชอบเนาะ
จ้าอาหารบ้าน
ทีนี้ คำว่าแจ่วหัวโปกนี่พี่น้อง FC หลายคนหลายท่านที่เป็นคนไทยเนาะหรือว่าเพิ่นอยู่ต่างพื้นที่
ๆอ๋อ
เพิ่นบ่แม่นผู้ไทยแบบเฮานี่เพิ่นไม่เข้าใจนี่วิธีการตำแจ่วหัวโปกนี่ทำแบบไหนครับ
อ๋อ จ้าก็เอาแจ่วมาแจ่ว
เอาพริกสดมา
แจ่ว พริกสดมา
ครับ
เกลือ ผงชูรส ตำให้แหลกๆแล้วก็หอมลง แล้วก็สุดขั้นตอนสุดท้ายก็คือปลาร้าตอน ใส่ลงไป
โอ
ก็จะได้ค้วามหอมของหอมแล้วก็ปลาร้าด้วยแล้วก็พริกสดๆด้วยมันจะได้ความหอมตรงนั้น ก็เป็นแจ่วธรรมดานี่แหละไม่มีคั่วไม่มีพิถีพิถันโป๊กโป๊กออกมากินได้เลย
ครับผม
ก็เขาเรียกว่าแจ่วโหโปก
สังเกตก็คือ
ภูไทยซอก
สังเกตก็คือเราจะมีเป็นเกลือเนาะ
เป็นเกลือ
แล้วก็มี
ผงนัวปลาแดกปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะ
ปลาแดกปลาร้า ผงชูรสได้ใส่อยู่บ่
ใส่ถ้าขาดอันนี้ไม่อร่อยเลย
โอ้ โอ
ขาดนี้ไปแล้วจบเล้ยครอบครัว
อร่อยมาก ขาดแล้วก็จบเลย
ครับผมโอ้เป็นแบบนั้นเนาะทางพี่ใหญ่เนาะ
ปลาร้าน้อย
<laughs> จ้า
อืม
จ้า
ใส่เยอะไหม
พอประมาณ
พอประมาณเนาะ ครับผมอันนี้ก็คือเป็น
<laughs> ค่ะ <laughs> ดูอย่างนี้
ถ้าไม่ใช่ผงชูรสนี่เป็นรสดีได้ไหม
ไม่ได้ มันจะผิดสูตร
มันจะผิด สูตร
อ๋
เลยไม่ได้
เลย
อ อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางย่าอาชินะครับ แล้วก็เพิ่นได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเมนูที่ทางลุงช่างป้าสวนผักเพิ่นชอบเนาะ
จ้า ชอบ
ไม่ว่า
ก็สิ่งหนึ่งก็จะพรุ่งนี้จะไปตลาด ซ่าไก่
โอ้
<laughs>
ไก่นี่
มีน้ำพริก
ที่ลุง
เป็นไก่
ลาบด้วย
เป็นไก่บ้าน
บ้านบ่ โอ้
รู้เลยเหรอพี่เราเอาไปกิน
ครับผม
ขอซองหนึ่งนะ
ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นทางย่าอาชิเพิ่นได้เล่าให้ฟังนะครับว่า
อาลีเหรอ ไหนเนาะแม่อาลีจังหวัดไหนนะ
วันนี้เมนูก็มีตามที่ได้แจ้งไปแล้ว
เขาอยู่ทางเหนือเลย
เชียงใหม่โอ้ลาบเชียงใหม่ดูก่อนนะ
แล้วก็ในส่วนพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีเป็นไก่บ้าน
ซื้อมาจากไหน
เขาเอามาแต่ไก่
FC เอามา
ซ้อไก่บ้านนี่วิธีการขั้นตอนคือ
มา เขาเอา
เราเอา
เอา
มาจาก
ไก่
ล่วงหน้ากันเลย
ญี่ปุ่นเขาเอามา
ใช่เราเอาไก่เรามาต้ม ต้มให้มันเปื่อยแล้วก็ฉีกฉีกออก
ในการต้มเนี่ยก็มีช่วงที่ปรุงต้มนี่ปรุงแบบไหน
แล้วก็ ก็ <laughs> เหรอ
หอมไหม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลงไปต้มให้น้ำร้อนเอาไก่ลงต้มให้มันไก่เปื่อย
อืม
แล้วก็จะมีขั้นตอนที่ปรุงก็จะมีข้าวคั่วหัวหอมผักแพรวผักหอมทุบใส่ด้วยกัน
ไลฟ์สดทิ้งไว้
โอ้ที่ขาดไม่ได้คือผักแพรวเนาะ
แมน
กับหัวหอม
เขาเลยหัวหอมเราจะเรียกว่า
ครับผม
ซาไก่ภูไทยซอก้
โอ มีข้าวคั่วนำอีกต่างหากเนาะ
จ้ะ แมนข้าวคั่วหัวหอม
นะครับ ก็จะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์
ลงไป แมน
อืม ที่ผ่านมาแต่ก่อนแต่เก่าตะกี้ดั้งเดิมนี่เคยทำกับข้าวแบบนี้ให้เพื่อนได้กินประจำไหม
จ้ะ ก็
ในช่วงที่อยู่กกอก
อยู่ทำประจำเลยเพราะ FC ก็จะรู้ว่าในคลิป ย่าก็จะอยู่กับลุงป้าประจำ4 ปีแล้ว
ครับผม
ที่เราอยู่ด้วยกันก่อนนั้นก็อยู่แต่ว่ามันก็เป็นเบื้อนไผ่ก็งะบ้านไผ่บ้านมั่น
ครับผม
ค่ะเฮือนไผ่เฮือนมั่นเนาะตอนนั้นก็แค่ไปร่วมงานกันทำดำนาแล้วก็กลับบ้านใครบ้านมันเสียหญ้าด้วยกันอะไรกันแล้วก็กลับบ้านใครบ้านมันแต่ว่าช่วง4 ปีให้หลังมานี้อยู่ด้วยกันตลอด
ครับผมก็จะทราบว่ารสชาติ
ค่ะ
ชอบแบบไหน นะครับ
ค่ะอะไรยังไงรู้กัน
ครับผม
ไปเบิ่งดูหนึ่งผัก หนึ่งต้น อันนี้มันได้แล้วเลยนี่นะเพื่อนเนาะ
อันนี้คือนึ่งดอกกระเจียวได้นอนนี่
มันได้แล้ว
นึ่งข่า
นึ่งต้นกระเจียว
นึ่งต้นกระเจียวโอ้
ป้าบ้องเอาที่บอกว่าต้นกระเจียวนี่
ก็สำหรับที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับก็เป็น ข้อมูลนะครับ รายละเอียดนะครับพี่น้องนะครับจากทางคุณย่าอาชิเนาะได้เล่าให้ฟังนะครับว่าทางลุงช่างป้าสวนผักนะครับชอบอาหารประเภทไหนนะครับแล้วก็รสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลุงช่างนะครับหลังจากกลับจากภารกิจนะครับก็เริ่มงานทันทีนะครับ ตั้งแต่ช่วงเวลา หลังจากรับส่งรับลูกหลานนะครับ กลับมาถึงหน้านะครับก็เริ่มงานทันทีจนถึงปัจจุบันนะครับขณะเดียวนี้ 1 ทุ่มกับ 19 นาทีครับ ส่วนบรรยากาศนะครับตรงที่บริเวณ ลานองค์พระปู่นะครับก็จะเห็นองค์พระปู่เนาะ นะครับ ชัดเจนครับพี่น้องสวยงามนะครับ สีทอง นะครับ ส่วนท้องฟ้านะครับก็จะมีฟ้ามืดครึ้มครับ มีก้อนเมฆก้อนใหญ่